บทที่ 846 แผนชั่วองค์ชาย3ไม่นานหยางเฉินก็ตัดสินใจได้ โอเคในเมื่อเซลหยวนจีต้องการจัดการผมแล้วผมจะให้โอกาสคุณได้ความร่วมมือว่ายังไง ขอบคุณคุณหยางนะครับไม่ต้องกังวลฉันจะไม่มีวันทำให้คุณผิดหวัง เซลหยวนป้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและรีบยืนยันทันทีเมื่อฉันได้รับตำแหน่งเป็นราชาเซลคุณหยางจะเป็นราชาที่แท้จริงของเมืองเยนตูและได้เคียงบ่าเคียงไหล่กับราชวงศ์ หยุดพล่ามได้แล้วบอกมาผมจะช่วยคุณได้ยังไง หยางเฉินขี้เกียจจะฟังเรื่องไร้สาระของเซลหยวนป้าดังนั้นเขาจึงขัดจังหวะโดยตรง เซลหยวนป้าหัวเราะจากนั้นเสียงของเขาก็เย็นชามากฉันต้องการคุณหยางฆ่าเซลหยวนจีให้ฉัน แม้แต่หยางเฉินก็ยังแปลกใจเมื่อได้ยินคำพูดนี้ เขารู้ว่าการแข่งขันระหว่างตระกูลเดอะคิงและราชวงศ์นั้นรุนแรงมากแต่เขาไม่คิดว่าการแข่งขันของตระกูลเซลจะรุนแรงถึงขนาดที่เซลหยวนป้าต้องการฆ่าเซลหยวนจี ไม่ว่าจะเป็นเซลหยวนป้าหรือเซลหยวนจีพวกเขาเป็นลูกชายของราชาเซลไม่ว่าใครตายก็จะเป็นเรื่องใหญ่โตแน่ๆถ้าหยางเฉินฆ่าเซลหยวนจีจริงๆราชาเซลอาจจะมาที่เมืองเยนตูด้วยตนเองเพื่อล้างแค้นให้ลูกชายของเขาแน่นอน แต่ยังไงก็ตามเมื่อสิ่งนี้ลงตัวมันก็มีผลอีกประเด็น เมื่อเห็นว่าหยางเฉินไม่ได้พูดเป็นเวลานานเซลหยวนป้าก็รู้สึกประหม่าคุณหยางเรื่องนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อคุณนะครับ คุณต้องตกลงนะครับถ้าพี่รองของฉันเข้ารับตำแหน่งฉันจะไม่สามารถอยู่รอดในตระกูลเซลได้เลย ฉันได้กินยาบีบหัวใจที่คุณให้มาแล้วพูดได้เลยว่าชีวิตของฉันอยู่ที่มือคุณถ้าฉันกล้าทรยศคุณมีทางเดียวเท่านั้นก็คือตาย เสียงของเซลหยวนป้ายังคงอ้อนวอนเล็กน้อยดูเหมือนว่าตราบใดที่หยางเฉินสามารถช่วยเขาฆ่าเซลหยวนจีได้เขาก็สามารถทำทุกอย่างได้ ฉันจะพิจารณาเรื่องนี้และให้คำตอบวันพรุ่งนี้ หยางเฉินพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบมาก พูดจบหลังจากนั้นเขาก็วางสายทันที ตอนแรกเขาก็นอนไม่หลับอยู่แล้วเมื่อถูกรบกวนเช่นนี้เขายิ่งนอนไม่หลับเข้าไปใหญ่ แม้ว่าจะดึกมากแล้วแต่เขาก็ยังโทรศัพท์สืบให้ฉันความสัมพันธ์ระหว่างลูกชายทั้งสามของตระกูลเดอะคิงตระกูลเซลเป็นอย่างไรและความคับข้องใจระหว่างพวกเขาคืออะไรฉันอยากรู้ทั้งหมด ในอีกด้านหนึ่งเซลหยวนป้าแสดงท่าทางที่น่ากลัวหลังจากเห็นหยางเฉินวางสาย หยางเฉินฉันไม่ได้คาดคิดว่านายจะระมัดระวังขนาดนี้แต่แล้วยังไงล่ะ แม้ว่านายจะไม่ฆ่าเซลหยวนจีแต่เซลหยวนจีก็จะฆ่านายแน่นอน เซลหยวนป้ากัดฟันพูด องค์ชายสามหยางเฉินผู้นี้แข็งแกร่งมากท่านลเองก็บอกว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหยางเฉินดังนั้นเราไม่ควรจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับเขานะครับ ชายวัยกลางคนยืนอยู่ข้างเซลหยวนป้าและพูดอย่างเคร่งขรึม ชายวัยกลางคนเป็นที่ปรึกษาทางทหารของเซลหยวนป้าและชื่อของเขาคือเหรินเจี้ยนหลง คราวที่แล้วราชาเซลจัดให้ลั่วเฉินผู้ที่มีฝีมือแข็งแกร่งสุดของตระกูลเซลเพื่อมาช่วยเซลหยวนป้าแต่หลังจากลั่วเฉินออกไปแล้วครั้งนั้นเขาบอกเซลหยวนป้าว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหยางเฉิน
คราวนี้เซวอหยวนป้าไม่มีขุนพลผู้แข็งแกร่งอย่างลั่วเฉินติดตามเขามา ถ้ายังต่อต้านหยางเฉินทางเดียวของเขาก็คือตายเซวอหยวนป้าพูดอย่างโกรธเคือง ฉันเซวอหยวนป้าไม่เคยถูกขับไล่นายนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหนูกำลังข้ามถนนและฉันเกือบจะออกจากเมืองเยนตูไม่ได้เรื่องนี้ฉันจะแก้แค้นแน่นอน
แต่ เหรินเจี้ยนหลงต้องการชักชวนอีกครั้งแต่ถูกเซลหยวนป้าขัดจังหวะโดยตรงหุบปาก ไม่มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้หยางเฉินต้องตาย การตายของเขาเท่านั้นที่สามารถล้างความอัปยศอดสูของฉันได้ เซลหยวนป้าถามอีกครั้งว่ายาบีบหัวใจที่ฉันกลืนเข้าไปทำไมร่างกายของฉันไม่เป็นไร ทำไมยังไม่เห็นผลในตอนนี้ เหรินเจี้ยนหลงอธิบายอย่างรวดเร็วผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าขณะนี้ร่างกายของคุณไม่มีความผิดปกติรอครบ3 เดือนว่าจะมีอาการอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า เซลหยวนป้าเลิกคิ้วทันทีดวงตาของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรง แกหมายความว่าต้องรอมันส่งผลต่อฉันก่อนหรือถึงจะแก้ปัญหาที่ฉันกินยานั่นได้ เหรินเจี้ยนหลงปาดเหงื่อเย็นเยียบบนหน้าผากองค์ชายสามสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญหมายถึงคือยาบีบหัวใจที่คุณกินนั้นน่าจะเป็นของปลอมเพียงแต่ว่า หลังจากที่เหรินเจี้ยนหลงอธิบาย 2-3 คำเขาก็ไม่กล้าพูดต่ออีก เพียงแต่ว่านั้นเป็นเพียงการคาดเดาของพวกเขาและพวกเขาไม่สามารถรับประกันได้ 100% พวกเขาก็ไม่รู้ว่าหลังจาก3 เดือนจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เซลหยวนป้าจ้องและพูดอย่างโกรธเคืองในสิ่งที่เหรินเจี้ยนหลงพูด เหรินเจี้ยนหลงไม่กล้าพูดอีกเขาก้มหน้าอย่างนิ่งสงบ ขยะ ไม่ได้เรื่องสักคน เซลหยวนป้าโกรธอย่างมากและเตะเก้าอี้ข้างๆทิ้ง ตระกูลเซลของฉันใช้เงินไปมากมายในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์สำหรับพวกเขา แต่ปรากฏว่าแม้แต่ยาลูกกลอนจะทำร้ายร่างกายของฉันหรือไม่ก็ไม่รู้ ถ้าไม่ใช่ขยะแล้วจะคืออะไร เหรินเจี้ยนหลงยืนอยู่ข้างๆเงียบๆและปล่อยให้เซลหยวนป้าบ่นต่อไปเพราะกลัวว่าตัวเองจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ตั้งแต่ครั้งก่อนที่หยางเฉินป้อนยากับเซลหยวนป้า เขาก็ถูกไล่ออกจากเมืองเยนตูนและทันทีที่เขากลับไปที่ตระกูลเซล เขาก็ขอให้ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ที่ได้รับการฝึกฝนโดยตระกูลเซลให้ตรวจเช็คร่างกายของเขา แต่นี่ก็ผ่านมากว่าครึ่งเดือนแล้ว ก็ยังไม่มีผลการวิจัยเลย สิ่งนี้ไม่โทษผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ของตระกูลเซล แต่ความจริงที่ว่าหยางเฉินไม่ได้ให้อะไรยาอะไรแก่เซลหยวนป้าเลย มันจะวิจัยออกมาได้ขี้อะไรล่ะ วันรุ่งขึ้นทุกอย่างกลับคืนสู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบเดิม หลังอาหารเช้าหยางเฉินขับรถเพื่อไปส่งชินซีที่แมมบ้าแดงกรุ๊ปเป็นการส่วนตัว สำหรับเซี่ยวเซี่ยวตอนนี้ฉินต้าหยงที่เกษียณแล้วมีหน้าที่รับและส่งทุกวัน หยางเฉินและฉินซีไม่ก็จำเป็นต้องกังวล หลังจากอธิบายความเข้าใจผิดอย่างชัดเจนแล้ว ฉินซีก็คุยกับหยางเฉินเกี่ยวกับงานของเธอในแมมบ้าแดงกรุ๊ป หยางเฉินคืนนี้คุณว่างไหม เมื่อถึงประตูของแมมบ้าแดงกรุ๊ปทันใดนั้นฉินซีก็ถามขึ้น น่าจะไม่มีอะไรที่ต้องยุ่ง หลังจากที่หยางเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ถามว่าคุณได้วางแผนอะไรในคืนนี้เหรอ อย่าบอกนะว่าเรื่องนั้น บ้า ชินซีส่ายหัวพลางกล่าวว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเย่ฝานช่วยฉันเยอะมากเขาเป็นลูกชายของเย่ชังเย่ชังสนับสนุนฉันมาโดยตลอด เมื่อวานคุณชกเขาไปหนึ่งหมัดฉันคิดว่าคืนนี้เราชวนเย่ฝานไปทานอาหารเย็นกัน ถือซะว่าเป็นการขอบคุณและขอโทษเขาอีกครั้ง ยังไงก็ตามเขาเป็นผู้ที่ถูกกระทำ เมื่อพูดถึงเย่ฝานหยางเฉินรู้สึกผิดในใจ งั้นคุณเลิกงานผมจะมารับหยางเฉินตกลง โอเคงั้นฉันไปก่อนนะ ฉินซีเปิดประตูรถและเดินลงไป หยางเฉินคอยดูฉินซีเข้าไปในตึกแมมบ้าแดงกรุ๊ปแล้วก็ขับรถออกไป เขาไม่ได้ไปที่ไซต์ก่อสร้างเมืองจิ่วโจวมาระยะหนึ่งแล้ว และในกรุ๊ปก็ไม่มีอะไรต้องจัดการในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงกลับรถและมุ่งหน้าไปยังไซต์ก่อสร้างเมืองจิ่วโจว 20 นาทีต่อมาหยางเฉินมาถึงสถานที่ก่อสร้างของเมืองจิ่วโจว ประธานหยาง ทันทีที่หยางเฉินมาถึงสถานที่ก่อสร้างผู้บริหารสวมหมวกนิรภัยรีบพูดขึ้นว่าประธานหยางให้ผมไปเรียกประธานลั่วใหม่ครับ อย่าไปรบกวนประธานลั่วทุกอย่างเป็นปกติ ฉันเดินไปเองได้ หยางเฉินส่ายหัวหยิบหมวกแข็งขึ้นมาจากโต๊ะข้างๆสวมมันแล้วเดินไปที่สถานที่ก่อสร้าง เนื่องจากมีการลงทุนจำนวนมากทำให้การก่อสร้างเมืองจิ่วโจวยังคงเร็วมากในเวลาเพียงไม่กี่เดือนก็เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ดูแล้วก็ดีไม่น้อย หลังจากที่โครงสร้างพื้นฐานเสร็จสมบูรณ์การตกแต่งและพื้นที่สีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วเมืองจิ่วโจวก็สามารถใช้งานได้อย่างเป็นทางการ ฉันพูดไปกี่ครั้งแล้ว ฉันบอกแล้วไงว่าถ้าใครได้รับบาดเจ็บอีกไปการเงินและรับเงินแล้วออกไปซะ ทันทีที่หยางเฉินเดินไปที่อาคารเขาก็เห็นหลัวปิงตำหนิผู้ใต้บังคับบัญชา ลูกน้องหลายคนก้มหน้าอยู่รีบพูดรับประกันตามกันประธานลั่ววางใจได้ครับนี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ออกไปทำงานเถอะ ลั่วปิงจัด meeting เล็กๆเสร็จแล้วจึงให้คนไปทำงานกัน เขาพกแก้วน้ำเก็บความร้อนติดตัวไว้ดื่มน้ำอึกหนึ่งจากนั้นกำลังจะรีบไปเขตก่อสร้างส่วนอื่นต่อทว่า ท่านประธาน ท่านมาได้อย่างไรครับ บทที่847ชดใช้ทวีคูณ หลัวปิงเพิ่งหมุนตัวก็มองเห็นหยางเฉินชั่วขณะนั้นตกใจรีบวิ่งเข้ามาทันที มองเห็นลักษณะที่หน้าตามอมแมมไปด้วยฝุ่นของหลัวปิงหยางเฉินปลื้มใจมาก ฉันแค่ถือโอกาสเข้ามาดูหน่อยช่วงเวลานี้ลำบากนายแล้วนะ หยางเฉินพูดด้วยท่าทางจริงใจ พอได้ยินดวงตาทั้งสองของหลัวปิงแดงไปหมดตนเองทุ่มเทมากขนาดนี้เหมือนว่าเพียงเพื่อคำชมประโยคหนึ่งของหยางเฉิน ท่านประธานไม่ลำบากเลยครับนี่ล้วนเป็นส่วนที่ผมรับผิดชอบครับ หลัวปิงรีบตอบกลับ พาฉันไปดูที่ทำงานของนายหน่อย หยางเฉินหัวเราะพลางบอกไป หลัวปิงหัวเราะฮ่าฮ่ายิ้มอยู่แล้วบอกว่าท่านประธานครับทางนั้นของผมรกเหลือเกินไม่ต้องไปหรอกครับ โครม ในเวลานี้เองเสียงกระแทกที่รุนแรงดังขึ้นมากระทันหันพื้นดินเหมือนกำลังสั่นสะเทือน ชั่วพริบตาเดียวหลัวปิงสีหน้าเปลี่ยนยกใหญ่เชี่ย เกิดเรื่องอะไร เขามาเขตก่อสร้างด้วยตนเองเพื่อสร้างความปลอดภัยนานๆที่หยางเฉินจะมาสักครั้งหนึ่งผลปรากฏว่าเกิดปัญหาขึ้นเสียได้ ภายใต้ความโกรธจัดเขาสบถคำหยาบออกมาแล้ว การแสดงออกบนหน้าของหยางเฉินค่อยๆเย็นชาลงมาเสียงดังสนั่นเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุด้านความปลอดภัยแต่ว่าเรื่องวุ่นวายมาเยือนแล้ว ประธานลั่วครับแย่แล้วมีคนมาทุบสถานที่ครับ ผู้ควบคุมที่สวมหมวกนิรภัยคนหนึ่งวิ่งเข้ามาแบบหายใจหอบหน้าตาเต็มไปด้วยความสับสน ทุบสถานที่ หลัวปิงก็มึนงงเช่นกันทุบสถานที่อะไร ที่เขตก่อสร้างมีสถานที่อะไรให้น่าทุบ ตึงตึงตึง ตามมาด้วยเสียงกระแทกที่ดุเดือดหลายครั้งติดต่อกันดังขึ้นอีกและยังมีเสียงของเครื่องจักรก่อสร้างขนาดใหญ่ตามมาด้วย นึกไม่ถึงยังมีอีก ผู้ควบคุมยื่นมือชี้ไปยังทางเข้าเขตก่อสร้างทันใดพูดจาด้วยหน้าตาตื่นตกใจ ทีนี้หลัวปิงถึงรีบมองไปทันทีเห็นเพียงรถขุดดินขนาดใหญ่คันแล้วคันเล่าขับเข้ามาแล้ว ภายในเวลากว่า10วินาทีสั้นๆรถขุดดินมาตั้งหลายสิบคัน รถขุดดินพวกนี้เห็นสิ่งก่อสร้างเข้าก็ชนเลย สิ่งก่อสร้างที่เดิมทีสร้างเสร็จไปหลายหลังแล้วเวลานี้ล้วนได้รับการชนอย่างรุนแรง แต่นี่ยังไม่จบสิ้นรถขุดดินพวกนั้นยังขุดแบบบ้าคลั่งนั่นคือภาพเหตุการณ์การรื้อถอนขนาดใหญ่เลยทีเดียว หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดให้ฉันเดี๋ยวนี้ เห็นสิ่งก่อสร้างได้รับความเสียหายหลัวปิงร้อนใจจนดวงตาทั้งสองแดงก่ำตวาดขึ้นมาอย่างโมโห สายตาหยางเฉินก็เย็นเยือกถึงขั้นสุดแล้ว โครงการเมืองจิ่วโจวคือโครงการหนึ่งที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ปให้ความสนใจในการก่อสร้างมากเงินลงทุนก็เป็นจำนวนมหาศาลอย่างมาก แต่ว่าตอนนี้รถขุดดินหลายสิบคันกลับปรากฏขึ้นกระทันหันดำเนินการรื้อถอนสิ่งก่อสร้าง นี่เดิมทีกำลังยั่วยุ ปัจจุบันนี้ที่เมืองเยี่ยนตูใครไม่รู้ว่าเมืองจิ่วโจวเป็นของเยี่ยนเฉินกรุ๊ป ใครไม่รู้อีกว่าเยี่ยนเฉินกรุ๊ปเป็นของหยางเฉิน แต่ว่ายังคงมีคนกล้าทำแบบนี้ชัดเจนว่าไม่ได้เห็นหยางเฉินอยู่ในสายตา ปัง หยางเฉินถือโอกาสเก็บเหล็กแท่งหนึ่งขึ้นมาแล้วโยนไปอย่างโหดเหี้ยม รถขุดดินคันหนึ่งที่ระยะห่างไม่ไกลจากเขามากนักตีนตะขาบของรถหยุดนิ่งไม่มีทางเคลื่อนที่ ปังปังปัง หยางเฉินเหมือนเป็นมือยิงคนหนึ่งโยนเหล็ก10กว่าแท่งออกไปอย่างสบายๆในเวลาสั้นๆตีนตะขาบของรถขุดดิน10กว่าคันหยุดนิ่งทั้งหมดไม่มีทางเคลื่อนที่ ส่วนในเวลานี้หลัวปิงเริ่มเคลื่อนคนงานและเครื่องจักรในเขตก่อสร้างที่สามารถเคลื่อนย้ายได้เข้าไปในสถานที่ทั้งหมดแล้ว ไม่ถึง5นาทีรถขุดดินทั้งหมดที่มาจากข้างนอกมีส่วนหนึ่งที่ตีนตะขาบถูกทำให้หยุดค้างยังมีส่วนหนึ่งถูกรถบรรทุกหลายคันล้อมรอบไว้ไม่มีทางเคลื่อนที่ เพียงแต่สถานการณ์ยังคงวุ่นวายสิ่งก่อสร้างหลายที่ได้รับความเสียหายร้ายแรงถึงแม้ยังตั้งตระหง่านอยู่แต่ก็จำเป็นต้องรื้อออกทั้งหมดแล้วสร้างขึ้นใหม่อีกครั้ง ลั่วปิงมองสิ่งก่อสร้างที่โดนทำพังเหล่านั้นอยู่ดวงตาแดงก่ำใกล้จะร้องไห้แล้ว เขาพุ่งไปด้านหน้าคนขับรถขุดดินที่ถูกควบคุมตัวไว้คนหนึ่งตบบนหน้าของอีกฝ่ายทีหนึ่งตะโกนด้วยความโมโหใครอนุญาตให้พวกแกทำแบบนี้ แม้แต่หยางเฉินยังตะลึงค้างเลยหลัวปิงอยู่ต่อหน้าเขาแต่ไหนแต่ไรนิ่งเงียบอย่างมาก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นหลัวปิงโกรธหนักขนาดนี้แม้กระทั่งยังลงมือตบคนด้วย คนขับรถขุดดินพ่นเลือดออกมาทำหน้าดื้อดึงยิ้มเยาะบอกว่าแกกล้าตบฉัน ป้าบ หลัวปิงตบเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วพูดแบบโมโหพวกแกทำลายอาคารของพวกฉันมากขนาดนี้ตบแกแล้วจะทำไม แกคือผู้จัดการใหญ่ของเยี่ยนเฉินกรุ๊ปหลัวปิงสินะ คนขับรถที่ถูกตบเอ่ยปากถามทันใดมีคนฝากฉันมาบอกพวกแกว่าภายในวันนี้พวกแกไสหัวออกไปจากที่นี่ทั้งหมด ที่แกเห็นตอนนี้เป็นแค่การเรียกน้ำย่อยถ้ารอถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วพวกแกยังอยู่ที่นี่งั้นผลสุดท้ายย่ำแย่แน่ การแสดงออกบนหน้าของหลัวปิงบิดเบี้ยวขึ้นมาชนสิ่งก่อสร้างจนพังแล้วอีกฝ่ายยังกล้ากำเริบเสิบสานขนาดนี้ แต่เขาก็พยายามกลั้นความโกรธไว้ตลอดด้วยตำแหน่งที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ปในตอนนี้ยังไม่มีใครมากมายกล้าหาเรื่องเอาง่ายๆแต่ว่าวันนี้มีรถขุดดินมากขนาดนี้โผล่มากระทันหันไม่พูดถึงที่ชนสิ่งก่อสร้างจนพังไปไม่น้อยตอนนี้แม้แต่คนขับรถยังก้าวร้าวขนาดนี้ด้วย อีกฝ่ายยังรู้จักตนเองเห็นได้ชัดว่าเตรียมการเอาไว้ ไม่นานหลัวปิงใจเย็นลงมาแล้ว หลัวปิงรีบปล่อยพวกฉันไปนะไม่อย่างนั้นแม้แต่เวลาวันหนึ่งพวกแกก็จะไม่มี ทันใดนั้นคนขับรถพูดจาด้วยหน้าตาโอหัง ชั่วขณะนั้นหลัวปิงท่าทางเคร่งขรึมมองฝ่ายตรงข้ามอย่างลึกล้ำแวบหนึ่งแต่ไม่ได้ปล่อยคนขับรถไป ไสหัวไป คนขับรถผลักหลัวปิงออกทันใดหมายจะออกไป เท้าหลัวปิงซวนเซถ้าไม่ใช่ถูกคนงานพยุงไว้คงล้มลงไปแล้ว ไอ้สวะ คนขับรถหัวเราะเยาะพวกอ่อนสู้พวกฉันก็ไม่ได้ยังไม่ปล่อยพวกฉันไปอีก พูดจบคนขับรถพูดเสียงดังว่าพักพวกเราแยกย้ายก่อนพรุ่งนี้ค่อย ตึง คำพูดของคนขับรถยังไม่ทันจบทั้งตัวเหมือนเป็นลูกฟุตบอลลอยออกไปกลางอากาศโดยตรง ตามมาด้วยกระแทกไปในห้องควบคุมของรถขุดดินคันหนึ่งอย่างหนักพ่นเลือดออกมาเสียงดังอาร์ ทันใดนั้นทั้งเหตุการณ์เงียบงันลง เหล่าคนขับรถขุดดินพวกนั้นที่เมื่อสักครู่ยังพยายามจะออกไปเวลานี้หยุดฝีเท้าค้างไว้ทุกคนอ้าปากกว้างมองหยางเฉินด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อ เวลานี้หยางเฉินกำลังยืนอยู่ตำแหน่งที่คนขับรถขุดดินที่ถูกถีบกระเด็นเมื่อสักครู่คนนั้นอยู่ ถ้าเจ้านายของพวกแกไม่มาขืนใครกล้าออกไปผลสุดท้ายรับผิดชอบเอาเอง หยางเฉินพูดทิ้งไว้ประโยคหนึ่งบอกกับหลัวปิงว่าพาฉันไปห้องทำงานของนาย มองเห็นหยางเฉินลงมือในสายตาของหลัวปิงเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นรีบพาหยางเฉินออกไปก่อนจากไปยังสั่งไว้ว่าจ้องคนพวกนี้ไว้ให้ฉันใครกล้าออกไปตีขาคนนั้นหักก่อนเลย ไม่นานหลัวปิงก็พาหยางเฉินมาถึงห้องทำงานของตนเอง นี่คือห้องสังกะสีที่สร้างไว้ชั่วคราวห้องหนึ่งมีเพียงพื้นที่ประมาณ20ตารางเมตร ภายในห้องมีเพียงโต๊ะทำงานที่เรียบง่ายตัวหนึ่งที่มุมข้างหนึ่งยังมีห้องน้ำและอ่างล้างหน้าที่เรียบง่ายอยู่อีกมุมหนึ่งจัดวางเตียงสนามเดี่ยวเอาไว้ นี่คือสภาพที่ทำงานของนายเหรอ ทันใดนั้นหยางเฉินเศร้าใจอยู่บ้าง หลัวปิงเหมือนยังไม่ออกมาจากความสูญเสียที่สิ่งก่อสร้างโดนทำลายลงเมื่อสักครู่ตาแดงๆพูดว่าทุ่มเทไปมากขนาดนี้นึกไม่ถึงจะโดนไอ้เวรพวกนี้ทำพังแล้ว
วางใจได้เลยพวกเขาทำข้าวของพังมากเท่าไรต้องชดใช้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่า